สวัสดีค่ะ SANOYouTube นะคะขณะนี้นะคะเราอยู่ที่ สถานีรถไฟจังหวัดบุรีรัมย์นะคะนี่ค่ะลูกชิ้นยืนกินนะคะสิยืนหรือสินั่งกับพื้นก็ได้จ้าแล้วแต่มูเจ้าได้จ้าขอบอกนะคะว่าโซนนี้เนี่ยนะคะ ลูกชิ้นค่ะฝั่งโน้นก็ลูกชิ้นค่ะฝั่งโน้นก็ลูกชิ้นนะคะเอาฝั่งนี้ก็ลูกชิ้นนะคะ นี่ลูกชิ้นมาเลยนะคะใครที่ แวะเข้ามาในโซนของ บุรีรัมย์นะคะใกล้ๆกับสถานีรถไฟนะคะก็ขอเชิญนะคะเนี่ยลูกชิ้นค่ะ ฮะ <laughs> มัน อ๋ออันนี้บนสถานีล่ะอ๋อ อันนี้นะคะก็ช่องของ SANOYouTube นะคะก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะคะก็นี่ค่ะเพิ่งเพิ่งจะเห็นนะโซนนี้นะคะเพราะว่าจากบ้านไปก็สามสิบปีเนาะจ้ะแล้วก็ได้กลับมาอีกทีก็เพิ่งจะวันนี้นะคะเนี่ยจ้ะนี่ร้านลูกชิ้นนะคะใครแวะมาเที่ยวบุรีรัมย์นะคะก็ลูกชิ้นบุรีรัมย์นะคะลูกชิ้นบุรีรัมย์แซ่บๆได้จ้า สวัสดีค่ะฝากช่อง SANOYouTube ด้วยนะคะ